เสียงล้อกระเป๋าลากครูดไปบนดินแดงหยาบๆของถนนลูกรังที่ทอดยาวเข้าสู่หมู่บ้านเงียบเพลงหยุดยืนหน้ารั้วไม้เก่าที่มีเถาวัลย์เลื้อยเกาะรกเงาบ้านยายยังเหมือนเดิม หลังเล็กฝาผนังไม้สีซีดกระเบื้องมุงหลังคาสังกะสีที่ส่งเสียงดังแกรกๆเมื่อโดนลมพัด เธอกดกริ่งเล็กๆที่แขวนไว้ตรงซุ้มไม้หน้าบ้านแป๊บเดียว ประตูก็แง้มออกยาย ในชุดผ้าถุงลายดอกเดินออกมาช้าๆรอยยิ้มบางๆแต่สายตาดูอิดโรยเพลงยกมือไหว้แล้วลากกระเป๋าเข้าบ้านหันมองไปรอบๆลานหน้าบ้านที่เต็มไปด้วยหม้อดินกระถางต้นไม้เก่าและของแปลกตาอย่างถุงผ้าแดงเล็กๆที่แขวนไว้ทุกบานหน้าต่าง เธอชี้ไปที่ถุงนั้นยายบอกสั้นๆไว้กันเงานางไหม เพลงไม่ถามต่อแค่พยักหน้าเบาๆก่อนจะเดินเข้าห้องนอนเล็ก ที่อยู่ติดห้องครัวผนังบางจนได้ยินเสียงกาน้ำร้องจากอีกฟากห้องเตียงไม้ที่ส่งเสียงเอียดเมื่อเธอล้มตัวลงนอน ยังเป็นเตียงเดิม ตั้งแต่สมัยเด็กกลิ่นผ้าห่มเก่าคละคลุ้งแต่ให้ความรู้สึกปลอดภัย ค่ำคืนแรกในหมู่บ้านนาปงมาถึง พร้อมความเงียบที่แปลกแยกเสียงรถไม่มีเสียงคนคุยไม่มีมีเพียงเสียงแมลงและลมที่พัดผ่านต้นไผ่ด้านหลังบ้าน เพลงนอนตะแคงมองฝ้าเพดานจนเปลือกตาหนักแล้วทุกอย่างก็ดับวูบลงในห้วงนิทรา เธอไม่รู้ว่าหลับไปนานแค่ไหนแต่ในฝันเธอยืนอยู่ริมลำธารสายหนึ่งสะพานไม้เก่าๆ ทอดข้ามน้ำสีดำขุ่นที่ไหลเอื่อยๆเบื้องใต้เสียงเพลงแผ่วเบาดังมาจากใต้สะพาน หญิงผมยาวสวมชุดบางนั่งหันหลังอยู่บนหินก้อนหนึ่งตรงชายตลิ่ง น้ำไหลไปนางยังรอใครจะมาแทน เสียงนั้นคล้ายเสียงกระซิบแผ่วๆเหมือนลมผ่านหูเพลงไม่เห็นหน้าหญิงคนนั้นแต่รู้สึกได้ว่าหญิงคนนั้นรู้ว่าเธอยืนอยู่ตรงนี้ เธอพยายามขยับถอยหลังแต่ขาเหมือนจมลึกอยู่ในดินเหนียวขยับไม่ได้ จู่ๆหญิงคนนั้นหยุดร้องเพลงเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะหันหน้ากลับมาช้าๆแต่ใบหน้าของเธอคือผืนว่างเปล่าไม่มีตาไม่มีจมูกไม่มีปากเป็นเพียงผิวหนังเรียบตึงที่บิดเบี้ยวคล้ายจะยิ้ม เพลงกรีดร้องในฝันแต่เสียงไม่ออกเธอพยายามวิ่งหนีแต่ทุกอย่างรอบตัวหมุนกลับกลายเป็นสายน้ำที่ไหลลวงพัดเธอลงไปในกระแสน้ำ ร่างเธอดิ่งลงสู่ความเย็นเฉียบในทันที เธอสะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมเสียงหอบหายใจแรงๆข้างหูมีเสียงหยดน้ำดังแปะๆเธอลุกขึ้นมานั่งบนเตียงมองเท้าของตัวเองที่เปียกน้ำทั้งสองข้างมีรอยและดินติดขึ้นมาด้วยเหมือนเดินลุยน้ำมา ผ้าม่านหน้าต่างปลิวไหวเล็กน้อยทั้งที่หน้าต่างปิดอยู่ เธอกระพริบตาช้าๆพยายามตั้งสติพลางเหลือบมองถุงผ้าแดงที่ห้อยอยู่ตรงกรอบหน้าต่างมันขยับแผ่วเบาคล้ายมีอะไรอยู่ข้างนอกห้องนั้น เสียงลมพัดผ่านไปอย่างช้าๆและเสียงร้องเพลงเบาๆยังไม่จางหายจากหูของเธอเลยแม้แต่น้อย อากาศเช้าของหมู่บ้านนาปงเย็นชื้นและอบอ้าว ในเวลาเดียวกันเพลงลุกขึ้นจากที่นอนด้วยอาการมึนหัวเล็กน้อยเธอก้มมองเท้าของตัวเองอีกครั้งคราบดินจางๆยังติดอยู่ตรงส้นเท้าแม้เธอจะล้างออกเมื่อคืนแล้วแต่กลิ่นน้ำขุ่นข้นยังติดจางๆที่ขอบจมูก ยายกำลังต้มน้ำอยู่ตรงครัวหลังบ้านไม่พูดอะไรมากนักนอกจากชวนกินข้าวต้มกลิ่นขิงร้อนๆช่วยให้เพลงรู้สึกดีขึ้นเล็กน้อยแต่ในใจยังคงฝังภาพของผู้หญิงใต้สะพานไว้อย่างแน่นหนา หลังอาหารเธอเดินสำรวจรอบบ้านอย่างเงียบๆรู้สึกว่าหลายอย่างยังคงเหมือนเดิมแต่บางอย่างกลับเปลี่ยนไปโดยไม่รู้ตัว กระจกเงาบานเก่าหลังประตูห้องน้ำเป็นกระจกที่เธอเคยใช้สมัยยังเด็กขอบไม้ขึ้นระเล็กน้อยแต่ยังสะท้อนภาพได้ชัดเจน เพลงยืนมองตัวเองในกระจกใบหน้าเธอยังซีดผิวมีรอยแดงจากยุงกัดเมื่อคืนเธอยกมือแตะแก้มแล้วหันไปทางซ้าย กระจกสะท้อนเธอเหมือนเดิมแต่พอเธอหันกลับมาทางขวาอีกครั้งเงาในกระจกกลับยังคงหันซ้าย เธอชะงักนิ่งสบตาตัวเองในเงากระจกเงานั้นขยับช้ากว่าเหมือนจงใจหน่วงเวลานิดเดียว พอให้รู้สึกว่าอะไรบางอย่างผิดปกติ เธอยกมือขวาเงาในกระจกยกมือซ้าย แต่พอกระพริบตาเงาก็กลับมาเป็นปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอสูดลมหายใจลึกพยายามบอกตัวเองว่าอาจเป็นเพราะยังไม่ตื่นดีแต่ลึกๆในอกกลับรู้สึกเย็นวาบ ระหว่างวันที่เธอเดินไปที่ห้องสมุดเล็กๆของโรงเรียนเก่าเพื่อหาข้อมูลเรื่องประวัติหมู่บ้านที่นั่นยังมีครูอยู่ไม่กี่คนและส่วนใหญ่ ก็จำเธอได้ในฐานะหลานสาวของแม่มาร ครูจันทร์ผู้หญิงสูงอายุที่เคยสอนสังคมศึกษาทักทายเธอด้วยรอยยิ้มอ่อนๆก่อนจะพูดขึ้นว่า กลับมาแล้วเหรอหลานยายมาน เพลงพยักหน้าเบาๆและถามครูว่ารู้จักชื่อเด็กผู้หญิงชื่อดาวไหม ครูนิ่งไปชั่วครู่ก่อนจะพูดช้าๆว่าเด็กคนนั้น เคยเรียนที่นี่เมื่อสิบกว่าปีก่อนเสียชีวิตตอนม ห้าเหมือนเพลงแป๊ะๆเพลงถามต่อว่าเสียชีวิตยังไง ครูจันไม่ตอบในทันทีแต่ลุกขึ้นเดินไปที่ตู้เก็บแฟ้มสีซีดแล้วหยิบแฟ้มเก่าๆออกมาเปิดให้ดูหน้าปกเขียนด้วยลายมือว่าเรื่องเล่าชาวบ้าน ภายในมีบันทึกสั้นๆเรื่องการจมน้ำของเด็กหญิงชื่อดาวใต้สะพานไม้กลางหมู่บ้าน ช่วงเดือนเจ็ดซึ่งเป็นเดือนที่ฝนตกหนักที่สุดในรอบปี ไม่มีพยานไม่มีร่องรอยการต่อสู้แค่ร่างลอยขึ้นมาเงียบๆในเช้าหนึ่ง ครูพูดเบาๆว่าแม่ของดาวเคยเล่าให้ฟังว่าก่อนลูกจะตายเธอฝันเห็นผู้หญิงผมยาวที่ไม่มีหน้าในฝันนางมานั่งร้องเพลงใต้สะพานแล้วจับขาของเธอไว้ เพลงเงียบงันใจเต้นช้าลงอย่างหนักอึ้งในอก ขากลับบ้านเธอเดินผ่านสะพานไม้นั้นโดยไม่ตั้งใจ มันดูธรรมดาเป็นเพียงแผ่นไม้พาดข้ามลำธารสายเล็กๆที่ตอนนี้น้ำนิ่งสงบจนเธอแอบคิดว่าฝันเมื่อคืนอาจเป็นแค่เรื่องไร้สาระ เธอหยุดยืนที่กลางสะพานมองลงไปเบื้องล่างเห็นเพียงผิวน้ำสะท้อนใบหน้าเธอในน้ำแต่น้ำในวันนี้กลับนิ่งเกินไปไม่มีคลื่นไม่มีปลาไม่มีใบไม้ไหลผ่านเธอเริ่มรู้สึกว่าภาพสะท้อนในน้ำนั้นยืนนิ่งผิดปกติ เธอขยับหัวเอียงซ้ายภาพสะท้อนไม่ขยับตาม เธอเม้มปากแน่นแล้วหันหลังกลับทันทีเดินเร็วๆกลับบ้าน โดยไม่กล้าหันไปมองอีก คืนนั้นขณะล้างหน้าก่อนนอนเพลงก้มหน้าลงในอ่างน้ำเย็นจู่ๆเธอก็รู้สึกว่ามีสายตาบางอย่างจ้องมองจากด้านหลัง เธอเงยหน้าขึ้นมองกระจกเงาอีกครั้งเงาของเธอยืนอยู่ตรงนั้นแต่ท่าทางกลับแปลกไป เงาไม่ได้ยืนตรงเหมือนเธอแต่เหมือนเอนตัวเล็กน้อยไปด้านข้างและมองกลับมาด้วยมุมศีรษะที่บิดผิดธรรมชาติ เธอยกมือขึ้นแต่เงาไม่ขยับตาม เธอลองขยับนิ้วช้าๆเงายกมือขึ้นช้ากว่าครึ่งจังหวะ และดวงตาในเงานั้นไม่ใช่ดวงตาของเธอแต่เต็มไปด้วยความว่างเปล่า เพลงถอยหลังช้าๆจนหลังชนผนังห้องหายใจหอบลึกในหูได้ยินเพียงเสียงตนเองที่ดังอื้อ เธอปิดไฟในห้องน้ำทันทีเดินกลับเข้าห้องนอนโดยไม่พูดอะไรสักคำ เงาของเธอยังอยู่ในกระจกแต่มันไม่ได้หายไป มันเฝ้ามองเธออยู่เงียบๆในมุมที่ไม่ควรมีอะไรเฝ้ามองใครจากตรงนั้นเลยแม้แต่นิดเดียว เสียงฝนตกปะทะหลังคาสังกะสีเบาๆมาตั้งแต่ช่วงหัวค่ำเพลง นั่งอยู่ริมหน้าต่างในห้องของยายสายตาเมื่อมองออกไปยังท้องฟ้าที่ไร้แสงดาวกลิ่นดินชื้นลอยคลุ้งมาตามลมพร้อมกับเสียงเขียดและแมลงที่ไม่ยอมหยุด เธอไม่ได้นอนหลับมาหลายคืนตั้งแต่คืนแรกที่ฝัน ถึงหญิงผมยาวใต้สะพานกระจกในห้องน้ำยังคงเป็นสิ่งที่เธอไม่อยากมองตรงๆแม้ในตอนกลางวันเงาของเธอยังไม่เหมือนเดิมไม่ว่าจะเดินไปที่ไหนเงานั้นจะตามมาแต่ไม่ขยับเหมือนเธออีกต่อไป ยายเริ่มมีท่าทีแปลกๆมากขึ้นช่วงหลังมักจะเข้าห้องเก็บของนานกว่าปกติบางครั้งถือผ้าขาวออกมานั่งเย็บที่หลังบ้านพร้อมจุดธูปไว้ใกล้ๆเสมอเพลงเคยถามแต่ยายเพียงตอบว่า ยังไม่ถึงเวลาและให้เธออยู่ห่างจากสะพาน ช่วงบ่ายวันหนึ่งขณะกำลังเดินผ่านหน้าบ้าน หลังหนึ่งเธอเห็นผู้หญิงสูงวัยกลุ่มหนึ่งกำลังเอาดอกไม้ขาวไปวางไว้ข้างๆศาลเล็กๆที่สร้างจากไม้ไผ่สีซีตรงทางแยก พวกเขาไม่พูดคุยกันไม่สบตาใครและไม่มีใครยิ้มเพลงหยุดยืนมองอยู่นานจนกระทั่งหญิงคนหนึ่งหันมาสบตาเธอแล้วพูดเสียงเรียบว่าอย่าไปตรงนั้นตอนเดือนดับ คืนนั้นเธออดไม่ได้ที่จะถามยายว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ยายเงียบไปนานก่อนจะหยิบกล่องไม้จากใต้เตียงกล่องนั้น ห่อด้วยผ้าขาวเก่ามีรอยพับจนดูเหมือน ใช้มาหลายครั้งเมื่อเปิดออกภายในมีเทียนสีดำห้าเล่มก้านธูปและผงสีแดงในถุงผ้าเล็กๆยายบอกว่าสมัยก่อนทุกสิบห้าปีจะมีพิธีที่เรียกว่าส่งเงาเพื่อแลกกับความสงบในหมู่บ้าน พิธีนี้จะเลือกเด็กผู้หญิงอายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปีให้ไปนั่งใต้สะพานไม้ ในคืนเดือนดับพร้อมจุดเทียนดำห้าเล่มรอจนกว่าเงาจะมาเลือก ถ้าเงายอมรับคนที่ถูกเลือกจะต้องหายไปจากหมู่บ้าน แต่ถ้าไม่เงานั้นจะติดตามเธอไปทุกที่ เพลงถามว่าใครเป็นคนเริ่มพิธีนี้ยายเพียงพูดว่าเริ่มจากตอนที่นางไหม ถูกจับโยนลงน้ำขณะพยายามถอนคำสาปรักที่เธอทำใส่คนรักชาวบ้านไม่ให้อภัยและเธอก็ไม่ยอมตายเพียงร่างเท่านั้นที่จมหายแต่เงาของเธอยังอยู่ หลังจากนั้นมีเด็กผู้หญิงหายตัวหรือตายทุกสิบห้าปีในเดือนเดียวกันทุกครั้งและทุกครั้งก่อนเกิดเหตุ จะมีคนฝันเห็นหญิงไม่มีหน้า พ่อของดาวเด็กหญิงที่ตายเมื่อสิบห้าปีก่อนเคยต่อต้านพิธีส่งเงาเขาเผาเทียนดำทั้งหมด และขู่จะพาหมอผีจากเมืองมาทำพิธีถอนแต่แล้วไม่นานดาวก็ตาย เธอจมน้ำในคืนที่ไม่มีใครกล้าออกจากบ้าน หลังจากนั้นไม่มีใครพูดถึงพิธีอีกทุกคนแค่แขวนถุงผ้าแดงไว้หน้าต่างหวังว่ามันจะพอช่วย ยายลูบผ้าขาวที่อยู่ในกล่องเบาๆก่อนพูดเสียงเรียบว่าครั้งนี้มันเลือกแล้ว เพลงไม่กล้าพูดอะไรกลับได้แต่จ้องมองเทียนดำในกล่องไม้ เหมือนมันกำลังเคลื่อนไหวได้เองเธอรู้สึกเหมือนมีบางอย่างเริ่มฝังตัวอยู่ในเงาของเธอทุกครั้งที่เดินผ่านกระจกมันจะยิ้มบางๆแม้ปากจะไม่ขยับ คืนนั้นขณะที่เธอกำลังจะปิดหน้าต่างสายฝน เริ่มตกหนักเสียงเพลงเบาๆลอยมากับสายลมอีกครั้ง น้ำไหลไปนางยังรอใครจะมาแทน เธอปิดหน้าต่างทันทีและหันกลับไปมองห้องแต่เหมือนเห็นบางอย่างหายวับไปตรงมุมกระจก ข้างในกล่องไม้ยายเริ่มจัดข้าวของลงผ้าเรียงเป็นระเบียบเหมือนคนเคยทำมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ผ้าขาวเทียนดำธูปสามดอกและถุงผ้าแดงอีกหนึ่งถุง เสียงลมหอบใหญ่พัดผ่านหน้าต่างถุงผ้าแดงที่แขวนอยู่สะบัดแรงจนเกือบหลุด เพลงนั่งกอดเข่าข้างกล่องไม้ใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหู ยายไม่ได้มองเธอแต่พูดขึ้นเบาๆเหมือนคุยกับใครอีกคนในห้องนี้ ทุกสิบห้าปีจะต้องมีหนึ่งคนและเงาก็เลือกหลานแล้ว ในเงามืดของห้องเพลงเห็นเงาตัวเองบนผนังเริ่มขยับช้าๆแม้เธอไม่ได้ขยับตัวเลยสักนิดเดียว ลมแรงตั้งแต่หัวค่ำฝนตกต่อเนื่องไม่ขาดสายท้องฟ้าถูกบดบังด้วยกลุ่มเมฆหนาหนักจนแม้แต่เงาของภูเขาไกลๆยังหายไป เสียงฝนตกกระทบหลังคาเสียงน้ำไหลลงตามท่อเสียงกิ่งไม้เสียดสีกันและเสียงแมลงที่เคยร้องมาตลอดเริ่มเงียบลงทีละตัว ยายจุดธูปสามดอกหน้าบ้านพร้อมหยิบถุงผ้าแดงอีกถุงแขวนไว้ตรงคือกลางบ้านเธอไม่พูดอะไรกับเพลงเลย ตั้งแต่บ่ายมีเพียงสายตาที่เต็มไปด้วยความกังวลเงียบๆเพลงนั่งกอดเข่าที่มุมห้องสายตาจับจ้องไปยังกระจกที่ถูกผ้าขาวคลุมไว้เธอเป็นคนคลุมมันเอง ตั้งแต่เมื่อวานเพราะไม่อยากเห็นเงาที่ไม่ใช่เธออีก ภายในอกเธอรู้ว่าคืนนี้ไม่เหมือนคืนอื่นเสียงฝน เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆคล้ายลำน้ำเริ่มไหลเชี่ยวอย่างไม่มีเหตุผล นาฬิกาตีหนึ่งครั้งหนึ่ง เพลงยังไม่นอนเธอพยายามหลับแต่เสียงที่ดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆทำให้หัวใจเต้นแรง เสียงฝีเท้าช้าๆวนไปมารอบบ้านเป็นจังหวะเหมือนคนเดินวนอยู่ที่ชายคาเสียงน้ำหยดตามมาติดๆเหมือนคนเปียกฝนเดินลากเท้าไปตามพื้น เธอกลั้นหายใจแนบหูลงกับเข่ารอฟัง เสียงนั้นหยุดลงหน้าประตูห้อง ไม่มีเสียงเคาะไม่มีเสียงพูดแต่เธอได้ยินชัดว่าเสียงเพลงเบาๆกำลังดังมาจากด้านหลังประตู น้ำไหลไปนางยังรอใครจะมาแทน เสียงนั้นเหมือนมาจากคอที่เปียกน้ำเสียงแหบพร่าเหมือนมีโคลนอยู่ในลำคอแต่ท่วงทำนองอย่างชัด เพลงลุกขึ้นช้าๆขาแทบไม่มีแรงเดินไปเปิดประตู ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นมีเพียงลมเย็นเฉียบที่พัดสวนหน้าเข้ามาในห้อง เธอก้าวออกมายืนตรงระเบียงมองออกไปยังสะพานไม้ที่อยู่ลึกเข้าไปด้านหลังของลานวัดเสียงฝน ยังคงตกแต่เธอกลับเห็นบางอย่าง ใต้แสงฟ้าแลบวูบหนึ่งเธอเห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่ตรงกลางสะพาน ผมยาวเปียกแนบหลังชุดสีขาวหม่นจนดูเหมือนเปื้อนโคลนเธอยืนหันหน้าไปทางน้ำที่ไหลเชี่ยวแต่กลับไม่ไหวติงเลยแม้แต่น้อย แม้สายน้ำจะซัดรุนแรงแต่ร่างนั้นกลับยืนนิ่งไม่ขยับ เพลงไม่รู้ว่าตัวเองเดินออกจากบ้านตอนไหนเท้าเปล่าลุยน้ำลึกขึ้น เรื่อยๆแสงไฟในหมู่บ้านดับลงทุกดวงเธอเดินไปโดยไม่รู้ตัวว่าเปียกโชกไปทั้งตัว ฝีเท้าเธอจมหายไปในโคลนทุกย่างก้าวมีเสียงแฉะเบาๆตามมา เธอมาหยุดอยู่ที่ตีนสะพานไม้ เงานั้นยังอยู่ตรงกลางสะพาน เธอพยายามมองใบหน้าว่าใช่นางไหม หรือไม่แต่ไม่มีหน้าให้เห็น มีเพียงพื้นผิวเรียบขาวซีดเหมือนกระดาษเปียกน้ำร่างนั้นเริ่มขยับหันมาทางเธอช้าๆแม้ไม่มีดวงตาแต่เพลงรู้สึกได้ว่ามันกำลังจ้องมาที่เธอ และทันทีที่เธอก้าวขึ้นบันไดไม้แผ่นแรก เสียงทั้งหมดรอบตัวหยุดลงในทันที ไม่มีเสียงฝนไม่มีเสียงน้ำไม่มีเสียงลมหรือแม้แต่เสียงหัวใจตนเอง โลกทั้งใบกลายเป็นช่องว่างเงียบสงัด และทันใดนั้นเองเธอก็รู้สึกถึงมือเย็นเฉียบที่คว้าข้อเท้าเธอจากใต้น้ำ ร่างเธอถูกกระชากลงอย่างแรงทุกอย่างกลับมาเร็วเกินไปเสียงน้ำซัดเสียงฝนกระแทกเสียงร้องในลำคอที่ไม่มีใครได้ยิน น้ำเย็นเฉียบกัดผิวเธอเหมือนมีบางอย่างลากเธอลงสู่ก้นลำธาร เธอดิ้นสุดแรงแต่ขากลับไม่ขยับ ทุกอย่างกลายเป็นสีดำในทันทีเสียงสุดท้ายที่เธอได้ยินก่อนหมดสติคือเสียงร้องเพลงของหญิงไม่มีหน้า เสียงที่ดังอยู่ในหัวของเธอมาหลายคืน น้ำไหลไปนางยังรอใครจะมาแทน ฟ้าสางในหมู่บ้านนาปงอย่างเงียบงันสายฝนเมื่อคืนทิ้งร่องรอยโคลนเปรอะเปื้อนเต็มลานน้ำ ในลำธารยังไหลเชี่ยวเสียงซ่าเบาๆดังก้องไปทั่วสะพานไม้เปียกแฉะและมีกิ่งไม้หักทับถมอยู่กลางทาง ยายของเพลงตื่นขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ทันเช้าเธอเดินไปที่ห้องของหลานสาว และพบว่าประตูเปิดอ้าอยู่ลมเย็นจากด้านนอกพัดเข้ามาเป็นระยะผ้าห่มถูกพับไว้อย่างเรียบร้อยแต่ไม่มีร่างของเพลงอยู่ในนั้น กล่องไม้ที่เคยวางอยู่ข้างเตียงหายไปผ้าขาวที่เคยคลุมกระจกถูกรูดลงมาวางไว้บนพื้นอย่างเบามือ ยายไม่พูดอะไรแต่เดินไปหยิบของในตู้เก็บของเงียบๆเทียนดำธูปขาวดอกไม้แห้งน้ำมนต์และถุงผ้าแดงอีกหนึ่งถุง เธอมุ่งหน้าไปยังลานหน้าศาลเจ้าที่ตอนนี้เปียกชุ่มแต่กลับไม่มีร่องรอยของผู้คนเธอวางของทั้งหมด ลงตรงกลางศาลแล้ว นั่งลงกับพื้นพึมพำคำอะไรบางอย่างที่ไม่มีใครได้ยิน ชาวบ้านเริ่มรู้ตัวว่าเพลงหายไปตอนสายยายไม่ตอบคำถามใครเธอแค่พูดว่าหลานฝันแล้วฝันหนักมาก มีคนพูดเบาๆว่ารอบสิบห้าปีมาถึงอีกแล้วบางคนเริ่มมองไปที่สะพานไม้กลางลำธารบางคนก้มหน้าไม่กล้าพูดอะไรแม้จะรู้ว่าไม่มีใครช่วยอะไรได้ เด็กผู้ชายคนหนึ่งวิ่งกระหืดกระหอบเข้ามาบอกว่า มีคนเห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่ใต้สะพานเมื่อคืน ยายลุกขึ้นทันทีคว้าเอาของทั้งหมดที่เตรียมไว้แล้วเดินตรงไปยังสะพาน ใต้สะพานมีร่องรอยเหมือนมีคนเหยียบโคลนไว้เป็นแนวยาวแต่ไม่มีร่างใดอยู่ตรงนั้น เธอหยุดยืนมองแล้วเรียกชื่อเพลงซ้ำๆเสียงของเธอแหบแห้งแต่ก็ไม่หยุด ไม่มีใครตอบ ไม่มีเสียงเพลง ไม่มีเงา เธอนั่งลงตรงปลายสะพานแล้ววางของที่เตรียมไว้ลงบนผืนผ้า เธอจุดธูปช้าๆและหลับตาแน่นเหมือนภาวนาอะไรบางอย่าง เวลาผ่านไปเกือบหนึ่งวันเต็ม จนกระทั่งเช้าวันถัดมา เสียงฝีเท้าเปียกน้ำดังขึ้นตรงถนนหน้าบ้านของยาย ทุกคนหันไปมองพร้อมกันร่างของเพลงเดินโซเซกลับมาเสื้อผ้าเปียกชุ่มผมแนบหน้าและเท้าเปล่าเลอะโคลน เธอไม่พูดอะไรแค่เดินผ่านคนในหมู่บ้านด้วยสายตาว่างเปล่า ยายรีบวิ่งเข้าไปโอบหลานไว้แต่เพลงไม่ตอบรับ เธอนั่งลงตรงบันไดบ้านหายใจช้าๆและพูดเพียงประโยคเดียว ฉันไม่ใช่คนสุดท้าย ทุกคนในที่นั้นเงียบกริบ สายตาหลายคู่มองไปยังสะพานไม้ ลำน้ำยังไหลอยู่ ลมยังพัดมา แต่ในหูของเด็กหญิงอีกคนหนึ่งในหมู่บ้าน เสียงเพลงเริ่มดังขึ้นเป็นครั้งแรก น้ำไหลไปนางยังรอใครจะมาแทน เธอลืมตาขึ้นช้าๆในห้องนอนและมองไปที่หน้าต่าง ถุงผ้าแดงของบ้านเธอขาดครึ่งหนึ่งปลายผ้าปลิวเบาๆเหมือนมีบางอย่างเพิ่งเดินผ่านไปตรงนั้น เสียงฝนจากเมื่อคืนยังหลงเหลือเป็นกลิ่นดินชื้น เธอพยายามลุกขึ้นแต่รู้สึกว่าขาหนักขึ้นอย่างประหลาด และในกระจกเงาบานเล็กที่ตั้งอยู่มุมห้อง เงาของเธอกำลังยืนยิ้ม แม้ใบหน้าจะยังไม่มีรอยยิ้มแม้แต่น้อย